ดีค่ะ วันนี้จิตมาตามต่อแล้วก็ทำคลิปต่อเนื่องในเรื่องของนะคะแปลงนี้ที่บอกว่า เที่ยวที่แล้วเมื่อวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ เราได้ทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อรองรับในการที่จะให้ทุเรียนมีลูกในฤดูกาลหน้านี้นะคะ วันนี้เรามาตามต่อด้วยค่ะที่ว่าเราตัดแต่งกิ่งไว้เป็นยังไงบ้าง แตกยอดแตกใบมาดีไหมสำหรับทุเรียนที่อายุครบ 3 ปีณปัจจุบันตอนนี้วันนี้วันที่ 8 เมษายน ทุเรียนแปลงนี้ก็จะได้ 1 ปีกับ 3 เดือนกว่าๆนะคะ ก็พาทุกท่านเข้ามาดูค่ะว่าการที่เราตัดแต่งกิ่งไว้นั้น ใบเขาเป็นยังไงบ้าง แตกยอดใหม่มาดีไหม แล้วก็จะมาเข้าเรื่องในเรื่องของการที่เราจะ เตรียมตัวในเรื่องของให้น้ำให้ปุ๋ยมาดูการเติบโตต่อเนื่องนะคะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นที่วันนั้นที่เราถ่ายให้ดูในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งแล้วก็เตรียมไว้นะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ก็ถือว่า กิ่งเขาโตขึ้นนะคะ แล้วก็มีการแตกยอดแตกใบใหม่มา เราลองมาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งกันไปนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะตัดแต่งกิ่งเที่ยวที่แล้ว เราก็ทำการให้ปุ๋ยก่อนนะคะ พอตัดแต่งกิ่งเสร็จเขาก็กระตุ้นการแตกใบใหม่มาดีนะคะ หลังจากเขาแตกใหม่แล้วเนี่ย ตอนนี้ใบเขาก็ถือว่ากำลังเข้มเลยนะคะ ใบอันนี้ก็ถือว่าเข้มมันแล้วก็ใบหนาดีนะคะ อันนี้หลังจากที่แตกยอดไปแล้วนะคะ และณตอนนี้เนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ตอนนี้กำลังให้น้ำกันอยู่ แล้วก็ให้ปุ๋ยต่อในชุด ปุ๋ยเสมอเป็นสูตรเสมอนะคะ เราให้ 16 16 16 ค่ะ นะคะ เพื่อเป็นการที่เขาจะได้แตกยอดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนี้นะคะ วันนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็ทุเรียนแปลงนี้ก็จะอายุครบที่ 3 ปี 3 เดือนพอดีเลยนะคะ ในวันที่ 8 เมษายนนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้ดูค่ะว่าถ้าเราตัดแต่งกิ่งไปแล้วเขาแตกใบมาแล้วก็ได้ใบตันมาแล้วค่ะนะคะ แล้วก็กำลังจะแตกยอดใหม่อีกรอบ รอบนี้เนี่ยเราให้สูตรเสมอทางดินไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้กำลังเปิดน้ำกันอยู่เลยค่ะ นะคะ ให้ดูนะคะ ให้ดูความสมบูรณ์ของใบ นี่เลยค่ะ ดูทั่วๆแปลงกันนะคะ อย่างที่ทราบค่ะ แปลงนี้ทั้งหมด 15 ไร่ก็จะมีทุเรียนอยู่ที่ประมาณ 30 ต้นนะคะ ที่เราบอกว่าเราเตรียมการเพื่อจะเอาลูกในฤดูกาลหน้านี้นะคะ หลังจากหรือว่าต่อแต่นี้เนี่ยเราก็จะดูแลในเรื่องของรักษาใบใหม่ให้ได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของการให้น้ำให้ปุ๋ย นะคะ อีกสัก3รอบใบก็น่าจะถึงช่วงฤดูกาลที่เราจะ ในเรื่องของถ้าถึงเวลาหรือใบเขาพร้อมนะคะ ต่อแต่นี้นะคะ ก็จะเป็นการในเรื่องของการทำสารนะคะ แล้วก็พ่นชุดสะสมในเรื่องของการมีดอกในระยะต่อไปนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจิตให้ทุกท่านดูทั่วๆแปลงก่อน นี่ค่ะ วันนี้คุณย่าก็กำลังเปิดน้ำอยู่ อันนี้เพิ่งปิดหัวน้ำไปนะคะ แล้วก็ให้ดูส่วนที่กิ่ง หลังจากที่วันนั้นที่เราตัดแต่งกิ่งกันไว้ นะคะ ก็จะมีร่องรอยของการตัด แต่ว่ากิ่งที่เราเหลือไว้ก็จะสังเกตได้เลยค่ะว่า เว้นระยะของกิ่งนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่ากิ่งที่เหลืออยู่เขาโตขึ้นนะคะ ในเรื่องอวบขึ้นอ้วนขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ยังมีแขนงในนะคะ ในส่วนของเนี่ยค่ะ ก็จะมีร่องรอยของการที่วันนั้นเราตัดแต่งกิ่งไว้ เห็นไหมคะ ก็จะมีร่องรอยของการตัดแต่งกิ่งที่มันหนาแน่นจนเกินไปออกนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่เราตัดแต่งกิ่งกันวันนั้นนะคะ ก็ให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็ให้สังเกตดูใบ ดูการแตกยอดแตกใบความมันวาวของต้น นะคะ ในทุเรียน 3 ปีกว่าๆนะคะ ต้นนี้ก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะต้นใหญ่พอสมควร นะคะ นี่เลยค่ะ ดูให้ดูค่ะ ดูส่วนโคนในการให้น้ำให้ปุ๋ย ข้างล่างเราใช้สูตรเสมอไปแล้วนะคะ 16 16 จะให้สังเกตดูว่าโคนเขาใหญ่ขึ้น นะคะ แล้วก็ที่เราตัดแต่งกิ่งกันวันนั้น ให้มาดูร่องรอยของการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็เหลือกิ่งที่เราจะรองรับในเรื่องของการมีลูก นี่ค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ วันนั้นที่เราตัดแต่งกิ่ง นี่เลยค่ะ นะคะ ก็ว่าเพราะว่าถ้ามันชิดกันเกินไป การแฝงลูกนะคะ การที่เขาจะมีลูกหนาแน่นเกินไปก็จะไม่ดีนัก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้นะคะ ตัดแต่งกิ่งตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะคะ และหลังจากนี้เราก็ดูแลในเรื่องของการ ถ้าเป็นทางดินเรายังให้ใช้เสมออยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นการดูแลในเรื่องของพ่น ชุดอาหารเสริมอาหารรองนะคะพ่นทางใบแล้วก็จะใช้เป็นสูตรเสมอนะคะ ใช้เป็น 20 20 ค่ะ ในเรื่องของการดูแลยอดใหม่ดูการแตกยอดแตกใบใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เป็น ทั่วแปลงนะคะใน 15 ไร่อย่างที่บอก 300 ต้นนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหมอนค่ะนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์อื่นอย่างเป็น นกหยิบหรือว่าเป็นกระดุมก็ประมาณอีก 10 กว่าต้นนะคะ ที่เหลือจะเป็นหมอนหมดเลยทั้ง300 ต้นนะคะ อันนี้เป็นแปลงของคุณย่าที่อยู่เนินทราย หนองแพงพวยนะคะ นี่โดยทั่วๆโดยรอบแปลงนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นำพาทุกท่านแล้วก็มาดูในเรื่องของการเตรียมตัว นะคะ การเตรียมตัวเตรียมต้นนะคะไว้นะคะ เพื่อจะรองรับฤดูกาลหน้านี้นะคะ นี่ค่ะ พอดีคุณย่าเข้ามาเปิดน้ำให้อยู่พอดีนะคะ นี่เลยค่ะ อากาศกำลังดี นอนเลยค่ะ ค่ะ และในการเตรียมตัวในส่วนของการเตรียมตัววันนี้ดูแลในเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยรักษาในเรื่องของแตกยอดมารักษาในเรื่องของโรคเพลี้ยนะคะ หรือว่าเป็นแผลตามต้นนะคะ ในกรณีที่เขาจะเกิดโรคนะคะ แล้วก็เราก็จะดูแลแบบนี้ในเรื่องของการได้ใบมาถึง 3 ช่วงของรอบใบ ถ้าถึงฤดูกาลที่จะต้องในเรื่องของการพ่น ชุดสะสมหรือว่าทำสารถึงเวลานั้นนะคะ เดี๋ยวจิตถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะ แล้วก็ฝากทุกท่านเข้ามาติดตามนะคะว่าติดดอกออกผลเป็นยังไงบ้าง ถ้าถึงช่วงนั้นช่วงที่เราจะทำสารจิตจะถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบนึง วันนี้เรามาติดตามในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งไว้แล้วแตกยอดแตกใบใหม่ดีแค่ไหนนะคะ วันนี้จิตถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าทุกท่านชื่นชอบก็ฝากติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้จิตด้วยนะคะ มีคอมเมนต์หรือสอบถามอะไรเข้ามาก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ